สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาลองใช้ Falcon SQL Client นะครับ ซึ่งมันก็เป็น SQL Client ที่มีจุดพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ สามารถที่จะพอตเป็นกราฟได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เป็น Open Source นะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ฟรีนะครับสำหรับใครที่เขียน Query ธรรมดาแล้วเบื่อๆนะครับ ก็ลองเอาตัวนี้มาเล่นดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ Falcon SQL นะครับ ไปที่โอเค ไปที่ GitHub ดูก่อนก็ได้นะครับ ซึ่ง GitHub จะเป็นตัวที่เก็บ source code ของตัวนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะ build หรืออยากจะดูรายละเอียดมันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นผมใช้ Windows นะครับ ผมจะไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ install Windows นะครับ ดาวน์โหลด for Windows โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะโอเค run anyway โอเค มาแล้วจ้ะ allow ให้หมด ก็เริ่มต้น connect นะครับ คือผมจะใช้ตัว Postgres database นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ก็ username password ผมมี host อยู่ที่บ้านนะครับ Postgres 5432 นะครับ ส่วน database จากนั้นก็กด connect นะครับ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเชื่อมต่อแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปลอง query ดูนะครับ ทีนี้ใน table ที่ผมรู้ว่าผมจะ query table ที่เป็น invoice นะครับ แล้วก็ดูว่าในแต่ละ period invoice มียอดรวมเท่าไหร่นะครับ ก็ select from account invoice account invoice นะครับ นี่เป็น table ที่อยู่ใน Odoo นะครับ Where type เท่ากับ out cash นะครับ เป็นเงินสด ขายสดนะครับ แล้วก็ ทีนี้จะเอา period ออกมา period จะได้มาจากวันที่ invoice date invoice อันนี้มันไม่ pop fill auto นะครับ เดี๋ยวลอง query มาดูก่อน แล้วก็ใช้ amount untax date invoice พิมพ์ผิด โอเค วันที่มันจะเป็น date time นะครับ จาก query เดี๋ยวจะ cast เป็น period to char แล้วก็ใส่ชื่อเป็น period ส่วนอันนี้ก็ sum นะครับ ลองดูออกไหม ใส่ group by ใส่ group by period แล้วก็โอเคครับ โอเค ได้ ทีนี้เรียงมันด้วยนะครับ order by ด้วย order by period เพราะว่าเราจะรันเป็นกราฟนะครับ ทีนี้ก็ใช้ชาร์ตนะครับ เอาง่ายสุดนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอาเป็นบาร์ ใช้ bar x จะเป็น period นะครับ y จะเป็น amount ก็คือแต่ละเดือนจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าง่ายๆนะครับ จะเห็นว่ามียอดเงินเท่าไหร่นะครับ แต่ละ period จะเป็นยอดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจากการที่เราทำกราฟนะครับ ก็จะมีอื่นๆ อย่างเช่น สามารถที่จะ export เป็นชาร์ตรายละเอียดก็เดี๋ยวค่อยไปลองเล่นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นจะเห็นหลักการว่าเราสามารถเขียน query แล้วก็ใน query ที่เราได้ Data มาเนี่ย เราจะลองทำเป็นชาร์ตเราก็เลือกเป็นชาร์ตนะครับ เราจะเซฟชาร์ตเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คือให้เห็นเบื้องต้นในการใช้ SQL Query ที่สามารถ generate เป็นกราฟให้ได้นะครับ ซึ่งสำหรับ Product ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเสริมของตัว Plotly นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปทำเป็นกราฟที่เปิดผ่านเว็บได้โดยตรงโดยการใช้จากตัว Plotly นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ Plotly โดยตรง เราแค่เอามาใช้เล่นๆ เพื่อลองดูส่วนตัวนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ตัว Falcon Query ตัวนี้ เพื่อสร้างรายการให้เราดูง่ายๆนะครับ ซึ่งตัวมันเองมันเป็น Open Source นะครับ เราสามารถที่จะใช้เองโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ